มาแล้วครับ yarishatchback 5 ประตูครับ 1.2 สปอร์ต ปี 2022 ครับ เลขไมล์แค่ 30,000 กับราคา 429,000 สามารถฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 ผ่อนเท่าบิ๊กไบค์เลยครับ คันนี้ใครอยากได้ติดต่อมานะครับ แล้วก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ เพิ่งเข้ามาสีหายากด้วย ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวย ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มียาริสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับนะ เป็นยาริสแฮชแบ็ก5ประตู สวยๆครับ นี่คือยาริส 1.2 สปอร์ต ปี 2022 ใช้งานมาแค่ 2 ปีครับ เลขไมล์แค่ 30,000 นะ กับราคา 429,000 สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน 84 งวดนะ อยู่ที่ 7,300 ตลอดอายุสัญญาค่างวด 7,300 แค่นั้นครับ ไม่มีว่าปี 1 ปี 2 ปี 3 มาผ่อนราคาเท่านั้นเท่านี้นะ ไม่มีครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ เหนือออกตกใต้ผมส่งหมดนะ ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาดอกเบี้ยต่ำสุดของผม 2.39 ค่างวดถูกลงประมาณ 1,000 บาทแน่นอนครับนะ โอเค เกินมาแล้วเรามาดูด้านหน้าก่อนดีกว่า ตัวนี้ป้ายทะเบียนเป็นของฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับนะ ทะเบียนสวยด้วย 6607 กย แล้วเรียบร้อยครับ ด้านหน้าเป็นไฟ LED ครับนะ เป็น LED จะไม่ใช่หลอด multi-reflector นะ เป็น LED แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัว Daytime ที่เป็น Gliding สวยๆ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น No Black ครับนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ อาจจะมีฝุ่นนะ แต่บอกเลยว่าสภาพโคตรสวย สภาพโคตรสวยนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ชงนะ ยังสวยขนาดนี้ ตัวเก็บระหว่างกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนครับนะ สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆ นี่ครับนะคันรถเกรด A เพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วครับ ไมล์แค่ 30,000 นะ ไมล์แค่ 30,000 ผ่อน 7,300 ครับ รายได้นะ คนเงินเดือน 15,000 ซื้อได้คนเดียวจบนะ อยากสอบถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมโทรมาครับไลน์อาจจะช้าให้โทรมาดีกว่า ผมขอเวลา 10 นาทีในการซักคำถามนะ ซักประวัติซักอะไรต่างๆ รู้เลยว่าลูกค้าซื้อได้ไหมต้องดาวไหมหรือต้องอะไรไหมแต่โจทย์ผมอยากให้ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับนะมาหาผมเลย สันเหลี่ยมด้านข้างคมๆครับตัวกระจกนี้เป็นกระจกสีดำนะ สีดำตัวนี้ขัดออกนะ เดี๋ยวผมขัดให้นะ รับรองสีพวกรอยพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ถือว่าโอเคเป็นกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะ สวยๆเลย มาในขนาดฟิล์มประมาณ 60เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะกุญแจของเขา นี่กุญแจโคตรสวยเลยนะเขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ก็ถือว่าโอเค มาในขนาดฟิล์มประมาณ 60 นะ เป็นฟิล์มของ บิลโวครับนะบิโว บราโวนะบราโวบราโวผมขออภัยนะอ่านผิดนิดนึงนะเป็นฟิล์มของบราโวครับนะเป็นของไฮคูนะเป็นของไฮคูก็สวยๆเป็นฟิล์มขนาด 60 นะก็ถ้าเป็นไฮคูเขาจะออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับนะก็ถือว่าโอเค ถือว่าทำมาสวย ถามว่าหนาเกินไปไหมไม่หนาเกินไปนะกำลังพอดีเลยนะครับนะในส่วนตรงนี้ครับนะเขาจะทำมาเป็น soft touch ไล่ตะเข็บด้วยสีฟ้าสีน้ำเงิน สวยๆตรงนี้ครับ ด้านล่างของเขาเป็นสแตนเลสนะแต่เขาเอามาติดไว้นะเอามาติดไว้เป็น Kevlar โปเกมอนก็ถือว่าโอเค ถือว่าสวยนะ ตัว nameplate ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะมอเตอร์ไทยแลนด์ครับ แล้วก็ตัวคานบีหัวน็อตคมกริบอาจจะมีฝุ่น ที่เอามาถ่ายให้ดูกันอย่างเงี้ยกลัวจองไม่ทันกันนะครับนะสภาพสวยขนาดนี้หายากนะ ให้ดูก่อนคอนโซลโคตรแจ่มครับ ภายในบอกเลยว่าแจ่มๆไม่มีรอยแบบตัวพระเอามาวางรอยวางโทรศัพท์เอามาวางไม่มีนะ สภาพหลังคาเป็นสีดำแบบนี้ครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายแน่นอนนี่เลยนะ ขออนุญาตเปิดครับนะ นี่เลยนะ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบ ตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะ ไม่มีแน่นอนนะครับนะ ก็สีสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าแจ่ม ด้านล่างของเขาเป็นสเกิร์ตนะ เป็นสเกิร์ตกาบข้างไม่เต็มใบนะ เป็นสเกิร์ตแท้นะครับนะ สเกิร์ตด้านข้าง ก็ติดตรงนี้เลยนะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้เลย ก็ถือว่าทำมาสวย ด้านหลังมีสเกิร์ตเต็มใบให้อีก ตัวหนึ่งนะ ให้อีกตัวหนึ่งก็กระจกนี้ก็เป็นกระจกแท้อยู่แล้ว ผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะ เป็นกระจกแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวย ถือว่าโอเคมา โอเคนะ แล้วก็กล้องหลังเขาโคตรชัดครับ พร้อมกับสเกิร์ตเต็มใบนะ ตรงนี้เป็นสีดำ สีดำตัดกับสีเทาดำนะ สีสวยนะครับนะ ก็ถือว่าโอเค นะครับนะ เปิดมาด้านหลัง เปิดมาด้านหลังครับนะ ถือว่าสวยๆมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวไฟส่องสว่าง ตัวไฟส่องสว่าง เขียนคำว่ายาริสนะ ถาดรองสีสวย นะ ถาดรองสีสวยเลย แล้วก็ตัว อุปกรณ์เติมลมมีมาให้แล้วเรียบร้อย คันไหนมีอุปกรณ์เติมลมจะไม่มีล้อไหลคันไหนมีล้อไหลจะไม่มีอุปกรณ์เติมลมนะ ให้คิดไว้นี่คือรถสมัยใหม่ครับนะ ตามวิวัฒนาการของตัวรถครับ ที่สมัยใหม่มีมาแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ชุดหัวน็อตครับนะคมๆแบบนี้เลยนี่ครับนะ ตัวบานพับ ไม่เคยโดนแงะโดนแกะแน่นอนนะ ตัวโช้คอยู่ในสภาพดีครับ ตัวยูครับ ตัวอะไรต่างๆนะ อยู่ในสภาพดี ตรงนี้มีฝุ่นนะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย จุดเม็ดอาร์จุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แจ่มๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งขวากันนะครับ มาในส่วนของฝั่งขวากันก็สันเหลี่ยมนี้ก็คมๆมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะแล้วก็ในส่วนของล้อครับนะก็สีสวยนี่เลยนะ ในส่วนของล้อสวยมากพร้อมกับยางนะปี 2022 มากับตัวรถเลยนะ สวยไหมสวยนะแล้วก็ตัวล้อนี้ตัวยางของเขา 185/60 R15 นะเป็นแม็กขอบ 15 ด้านหลังเป็นดำครับส่วนด้านหน้าเป็นดิสแล้วเรียบร้อยแล้วก็ภายในผมให้ดูก่อน นี่ครับนะภายในตัวโช้คตัวอะไรอยู่ในสภาพดีปกติตัวกาบสวยๆนะกาบสเกิร์ตด้านข้างสวยๆโอ้โหเงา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 นะหายากครับนะรถสวยๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของดิสหน้าอยู่ในสภาพดีแล้วเหมือนกันแล้วก็ตัวโช้ค การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรตัวแก็บไม่มีอ้าแน่นอนทั้งด้านหน้าด้านหลังสภาพของหลังคาสวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะ ให้ดูก่อนครับด้านในอาจจะมืดนิดนึงนะแต่พยายามจะถ่ายให้ได้เห็นกันนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำไล่ตะเข็บสีน้ำเงิน ทำมาเพื่อความสปอร์ตยิ่งขึ้นตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับนะก็สวยๆ ฝนตกนะฝนตก ข้างนอกฝนตกมืดนิดนึงนะครับนะ แต่ผมจะเปิดไว้งี้แหละให้สว่างให้เห็นกันได้ชัดๆนะ เปิดมาตรงนี้ฝั่งคนขับด้านในโคตรสวยครับนะออโต้ฝั่งประตูคนขับเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะตรงนี้เป็น soft touch ครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ soft touch ไล่ตะเข็บสีน้ำเงินแล้วสวยๆขออนุญาตครับคาน A คาน A บานพับบนกับร่างไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม อยู่ในสภาพดีเลยนะครับ พวงมาลัย สวยๆนะผมให้ดูก่อนนะรอยแหวนแทบไม่มีเลย นะครับใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วให้แล้วเรียบร้อยนะส่วนคอนโซลครับสวยๆนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับมา แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งกุญแจอยู่กับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถได้นะไม่ใช่ว่าไม่ซื้อไม่ได้นะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับนะลูกค้าตัวจริงไม่เห็นรถตัวจริงก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ ครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 38,000 38,000 กิโลเมตรประมาณนี้เลยครับนะ top speed ให้มา 220 แล้วก็เลขรอบนี้อยู่ที่ 8,000 รอบนะให้ top มาก็ถือว่าโอเคหน้าจอทัชสกรีนของแท้จากโตโยต้าครับนะขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้มีบลูทูธให้ด้วยนะครับนะนี่เลยนะสามารถเชื่อมต่อได้แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเพลงให้ฟังนะเดี๋ยวช่องแต่ผมติดลิขสิทธิ์นะครับนะและ Emergency นะก็ดวงใหญ่ๆตรงนี้เห็นได้ชัดครับ แอร์เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะในส่วนของตัวเกียร์เป็นขั้นบันไดเป็นสไตล์ของโตโยต้าครับนะเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟังครับ เสียงดังๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ไฟสามารถใช้งานได้ปกตินะมีตัวกระจกให้ทั้งซ้ายและขวา นะครับนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมาระบบแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะไม่ต้องพูดถึงความปลอดภัยครับนะเขาให้มาอยู่แล้วนะครับนะก็สวยๆอย่างนี้หายากครับนะใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะระบบความปลอดภัยครับนะมี auto run ให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวล็อกล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โหกันล้อฟรีนะกันล้อฟรีมีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,300 นะครับนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,300 โอเคไหมครับนะ ราคาแค่ 429,000 เองนะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูผมว่ากำลังโอเคนะ ผมว่าคนไทยมีตังกันทุกคนแหละนะครับนะรถเกรด A อย่างนี้หายากนะหายากไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C แล้วมาโม้ว่าเป็นเกรด A นะผมไม่ทำอย่างนั้นเสียชื่อเต็นท์หมดครับนะเราเปิดทำการมา 24 ปีแล้วนะครับนะ ที่นี่ ซื้อที่ตัวเองผมท้าเลยแถวเสรีไทยนะมีเพชรยนต์ที่เดียวครับที่ซื้อที่ทำเต็นท์รถของตัวเองนะแล้วก็ทีมจัดซื้อนี่ประสบการณ์ 30 ปีอยู่แล้วนะครับนะใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะเราแรกก่อนเลยดูที่ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ นะแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดหัวน็อตคมกริบ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบตัวรอนตัวอะไรอยู่ครบปกตินะร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับสามารถเอาเล็บจิกดูได้แต่อย่าไปจิกแรงนะมันจะเป็นรอยเล็บแล้วก็ถ้ากลมดิ่งมาแข็งมาแสดงว่าคันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับรหัสน้ำยา Air R134A มีมาให้แล้วเรียบร้อยหัวน็อตคมกริบทั้งบนและล่างคานข้างหม้อน้ำคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมส่วนแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้ตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ16วาล์วเป็น VVT-IE นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะโคตรประหยัดครับนะติด1ใน3ของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยนะ 23.3 กิโลต่อลิตร โคตรประหยัดผมบอกเลยใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะรถเข้าใหม่อย่างนี้หายาก เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรนะให้โทร ผมขอเวลาขอเสียเวลาสัก10 นาทีผมรู้เลยว่าลูกค้าซื้อได้ไม่ได้ลูกค้าจะได้เครดิต ดีไม่ดีลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยยังไงนะมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับในส่วนนี้โอเคครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ